น้ำส้มครับเจ๊
ฉันไม่ได้สั่งนี่ ถ้าฉันอยากกินอ่ะฉันหากินเองได้ นี่มันร้านของฉัน แล้วนี่ไม่ต้องมาเอาอกเอาใจฉันขนาดนี้ก็ได้ เดี๋ยวคนอื่นเขาสงสัยเอาอ่ะ
งั้นขอโทษครับ
เนี่ย ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวฉันกินเองไหนๆก็ทำมาแล้ว อ้าวพี่ทองจะไปไหนอ่ะ
อ๋อพี่จะไปตัดผมอะ
แล้วแบบนี้ใครจะอยู่เฝ้าร้านให้แหวนแหวนบอกพี่ทองแล้วใช่ไหมว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีเพื่อนมารับแหวนไปซื้อของในเมือง
พี่ก็รู้พี่ไปตัดผมแป๊บเดียวเองไม่ถึงชั่วโมงหรอกเพื่อนแหวนก็ยังไม่มานี่
นั่นไง มาแล้วน่ะ
สวัสดีค่ะพี่ทอง
สวัสดีจ้ะ
จะไปไหนคะเนี่ยพี่ทอง แต่งตัวหล่อเชีย
พี่จะไปตัดผม แต่ ไม่ไปแล้วล่ะ เออจะเข้าไปในเมืองก็ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวพี่อยู่เฝ้าร้าน
พี่ทองไปตัดผมก่อนก็ได้ ตาลว่าจะหาลาบกับส้มตำแซ่บๆกินกับยายแหวนแล้วก็ค่อยออกไป
อืมโอเค สั่งกันให้เต็มที่เลยนะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวทอง ตาเห็นพี่ออกกำลังกายบ่อยๆ มันมีท่าไหนบ้างคะ ที่จะออกกำลังกายลดความอ้วนได้อย่างเห็นผลนะคะ
อ๋อไม่ยากเลยแค่ยืนตรงๆนะหันไปทางซ้ายหันไปทางขวาทำอย่างนี้สัก3-4
อ่ะฮะ อืม
ครั้งนะ
อุ้ยทำไมมันง่ายจังคะพี่ทอง แล้วอย่างเงี้ยต้องทำวันละกี่นาทีคะ
โอ้ไม่ต้องนานเป็นนาทีหรอก ก็แค่ทำทุกครั้งที่เพื่อนชวนไปกินข้าว พี่ไปก่อนนะ
แหวน ไปกินข้าวขาหมูกันไหม
ส้มตำมาแล้วครับ
เฮ้ยแหวน พนักงานเสิร์ฟของแกเนี่ยมันหล่อล่ำจริงว่ะ มีเมียหรือยังวะ
เฮ้ยแกไม่ต้องไปสนใจมันหรอก มันก็แค่พนักงานเสิร์ฟ
หรือว่าแกจะแอบเอาไว้กินเองวะแหวน
เฮ้ยนี่แกจะบ้าเหรอผัวฉันฆ่าตายพอดีอ่ะ นี่ กินไปเลยจ้า ฉันกินแล้วอ่ะ เดี๋ยวยังไงฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะ โอ๊ต ตามฉันมา
ครับ
ว่าแล้วเชียร์ทำไมซื้อหวยไม่ถูก ดูซิว่ามันจะเอากันที่ไหน
โอ๊ต ถอดยกทรงฉันสิ เร็วๆเข้า
ว่าแล้วไว้ใจไม่ได้
ฟังฉันให้ดีๆนะ คราวหน้าอย่าขโมยยกทรงฉันมาใส่อีกฟังฉันให้ดีๆนะ คราวหน้าอย่าขโมยยกทรงฉันมาใส่อีก ถ้าฉันจับได้แล้วก็ ฉันไล่แกออกแน่ เข้าใจไหม
แค่นี้ทำเป็นห่วงไม่ได้ เดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้
DOM
ยาน้ำบรรเทาอาการปวดเมื่อย
เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ